Minimal meal by อร่อยจัง Channel กับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้เราจะมาทำผัดซีอิ๊วหมูกันค่ะ หมูชิ้นโตเนื้อเน้นๆ วิธีการทำง่ายๆต้องลองมาทำตามกันแล้วนะคะ ลำดับแรกตั้งไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพอดีนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ลำดับถัดไปที่เราจะใส่ก็คือกระเทียมไทยค่ะ เราจะใช้กระเทียมไทยบุบหยาบนิดนึงนะคะ ผัดจนกว่ากระเทียมไทยจะสุกดีค่ะ ลำดับถัดไปใส่หมูนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นหมูติดมันค่ะ หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้คือหมักจากสูตรหมักหมูนุ่มของที่ร้านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้ว่างๆจะมาแชร์คลิปการทำหมูนุ่มกันนะคะ เราจะผัดหมูให้สุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะขอแหวกตรงกลางนิดนึงนะคะ ละพื้นที่ไว้ให้ใส่ไข่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ประมาณสี่ใบด้วยกันนะคะ จะทำการขยี้เขาเพียงเล็กน้อยค่ะ จะยังไม่ได้ผัดเขานะคะ เดี๋ยวเนื้อเขาจะเละค่ะ พอเขาเริ่มเซตตัวเราก็จะเริ่มคลุกเคล้าเริ่มผัดเขาให้เข้ากันนะคะ พอหมูนุ่มที่โดนกับไข่แล้วนะคะ คือเขาจะมีความละมุนแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไข่จะเซตตัวดีนะคะ พอไข่เริ่มได้ที่แล้วเราจะใส่คะน้าตามลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีทานค่ะ ที่เราใช้คะน้าฮ่องกงเพราะว่าเขาจะมีรสหวานกรอบแล้วก็อร่อยกว่าคะน้าไทยนะคะ ผัดจนกว่าคะน้าจะสุกดีค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เส้นใหญ่ราดหน้าลงไปนะคะ เส้นใหญ่ตัวนี้เราจะไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำก่อน แล้วก็ไปคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ลงมาผัดได้เลยค่ะ ผัดจนกว่าเส้นจะสุกดีนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า นาทีเห็นจะได้ค่ะ ก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ ลำดับแรกเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ตามมาด้วยผงชูรสค่ะ เพิ่มหวานเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราก็จะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนกว่าเครื่องปรุงที่เราใส่ไปก็คือจะละลายและเข้ากันได้ดีค่ะ ผัดเข้าไปอีกสักครู่นะคะ หมูก็จะเริ่มสุกดีแล้วก็คะน้าก็คือกำลังได้ที่ค่ะ ไม่เละจนเกินไปนะคะ พอเขาเริ่มได้ที่แล้วสุกดีเรียบร้อยแล้วเราจะทำการปิดไฟนะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มความหอมด้วยการใส่พริกไทยป่นลงไปเพียงเล็กน้อยค่ะ และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ วิธีทานก็จะทานกับพริกป่นนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยก็จะได้ความเผ็ดแล้วก็ความเปรี้ยวนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มน้ำตาลอีกเล็กน้อยก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Minimal Meal by อร่อยจังค่ะ